สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีเมนูขนมมาแนะนำทั้งหมดสองเมนูด้วยกันนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะเมนูแรกของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือขนมปังแซนด์วิชสตรอเบอรี่ครีมสดค่ะและเมนูที่สองนะคะคือบานอฟฟี่ค่ะ ค่ะเมนูแรกของเรานะคะก็จะมีวัตถุดิบและอุปกรณ์ดังนี้ค่ะแรกนะคะนั่นก็คือวิปปิ้งครีมค่ะสองนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะเราก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะสามค่ะจะเป็นขนมปังไร้ขอบค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ของเรานะคะหนึ่งนะคะก็จะเป็นที่ปาดค่ะสองเป็นฟิล์มถนอมอาหารค่ะและสามนะคะก็จะเป็นที่ปั่นวิปครีมนะคะหรือถ้าไม่มีนะคะเราสามารถใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นขนมปังแซนด์วิชสตรอเบอรี่ครีมสดนะคะ โดยขั้นแรกนะคะเราจะนำขนมปังมาแล้วก็ทาวิปครีมนะคะ เราก็จะปาดวิปครีมนะคะ
ค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราปาดวิปครีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำสตรอเบอรี่นะคะมาวางไว้บนนี้นะคะ จัดวางให้สวยงามเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ นำ ขนมปังนะคะ ที่เราทาวิปครีมไว้แล้วนะคะ เราก็นำมาประกบเข้ากันเลยค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะใช้ฟิล์มถนอมอาหารนะคะ ในการพันแซนด์วิชสตรอเบอรี่ครีมสดนะคะ ให้แน่นนะคะ นี่นะคะก็คือขนมปังแซนด์วิชสตรอเบอรี่ครีมสดนะคะ ที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะจำนวนสองชั่วโมง โดยเป็นช่องธรรมดานะคะ
ค่ะสำหรับเมนูที่สองในวันนี้ได้แก่เมนูบานอฟฟี่ด้วยกันค่ะ เรามีวัตถุดิบและอุปกรณ์ดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะจะเป็นวิปปิ้งครีมสองจะเป็นผงโกโก้ค่ะสามจะเป็นกล้วยหอม สี่จะเป็นแครกเกอร์ค่ะ และห้าจะเป็นคาราเมลค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะได้แก่ที่ร่อนไว้สำหรับร่อนผงโกโก้ค่ะสำหรับ ที่ปาดครีมค่ะ และเครื่องปั่นครีมค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะมีถ้วยสำหรับใส่บานอฟฟี่ด้วยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถใส่ถ้วยธรรมดาได้เลยค่ะ
เราก็จะมาดูวิธีและก็ขั้นตอนการทำบานอฟฟี่กันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะนำแครกเกอร์ไปทุบให้ละเอียด ซึ่งพวกเราได้ทุบให้ดูแล้วนะคะ เมื่อละเอียดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เทแครกเกอร์ลงในถ้วยนะคะ เอาแครกเกอร์ตามปริมาณที่เราชอบเลยค่ะ เราก็จะเทสักประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็จะนำเนยนะคะ ที่เราได้ละลายไว้ใส่ในแครกเกอร์ โดยเราจะใส่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ไม่ให้มันชุ่มจนเกินไป เราก็จะใส่ สักนิดนึง จากนั้นเราก็จะคลุกกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำกล้วย กล้วยหอมที่เราได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาวางบนแครกเกอร์กับเนย โดยเราจะวางที่ด้านข้างก่อนนะคะ
ต่อมานะคะเราก็จะมาทำขั้นตอนตีวิปปิ้งครีมนะคะ ก็จะใช้ยี่ห้อโซวิปนะคะ เป็น non dairy cream นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีผสมน้ำตาลมาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ เราก็จะมาดูการตีวิปปิ้งครีมกันเลยค่ะ อ่ะเราก็จะเริ่มเทวิปปิ้งครีมกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ตีจนได้ตั้งยอดแล้วนะคะ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการตีแล้วค่ะ
นี่นะคะเป็นบานอฟฟี่ที่เรานำกล้วยนะคะ ไปเรียงวางอย่างสวยงามแล้วนะคะ เราจะเรียงขอบขอบให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะเราจะใช้คาราเมลนะคะราดไป โดยวิธีการราดนะคะ เราจะราดไปบนกล้วยขอบขอบค่ะ เพื่อความสวยงาม เวลาเรานำวิปไปเสร็จนะคะ เราก็ใช้อันนี้ปาดนะคะ หากใครไม่มีนะคะ สามารถใช้มีดนะคะแทนได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายในการทำนะคะ ก็คือเราเอาที่ร่อนนะคะ มาใส่โดยนำผงโกโก้นะคะ มาโรยไว้
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้สอนวิธีการทำแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเมนูขนมปังแซนด์วิชสตรอเบอรี่ครีมสดค่ะทำออกมาแล้วก็จะหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะคะสำหรับเมนูที่สองนะคะ เป็นบานอฟฟี่กล้วยนะคะ อันนี้ก็จะหน้าตาน่ารับประทานเช่นเดียวกันนะคะ มีผงโกโก้โรยข้างหน้าด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะทำตามพวกเรานะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ทำได้เองที่ห้องก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ